กระเป๋าไปขึ้นเด้อ
สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ ครับผมปฏิบัติการเซอร์ไพรส์ผู้ใหญ่บ้านครับ
นี่ละศิลปินเคลื่อนที่เฮา แต่คือหมองมีท่งๆไปได้บ่ใช้ไฟก็ใช้ได้
เอามาเร็ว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 
ลองนี่เลยปะ
Birthday to you
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. บัว
สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวย
โอ้เครื่องมันได้วะ
คือบ่ดับบัดเดียวคือบ่ดับ
เอ้
รถท่านดับด้วยนั่นน่ะ
ยังไม่ดับเลย
เอาเทียนที่หยาบแต่ว่า
เอา เดี๋ยวคุณแม่ก็จะอวยพรให้ลูกชายก่อนเลย ให้ผู้ใหญ่บ้านสายจวด
โอ้เทียนมันใหม่
โอ้มันมีแสงขึ้นมาเอง
เมื่อนี่เป็น วันคล้ายวันเกิดวันที่
โตหนึ่งช่องกัน
21 สิงหาคมพ.ศ. 2564 ค่ะ คุณแม่สุภาพจ้ะบ่มีหยังสิเซอร์ไพรส์ให้ลูกให้เต้าดอกก็มีซ้ำนี่ล่ะค่ะ เราก็สิอวยพรให้ลูกให้เต้าผู้ใหญ่บ้านสายจวดมานาไส้เลยค่ะเด้อ อยู่ดีมีแห้ง พรใดอันเลิศพรใดอันประเสริฐคุณแม่ก็อวยพรให้ มีแต่ความสุขสมหวังทุกสิ่งอย่าง อยากได้เงินก็ให้หาเอาเด้อลูกเด้อ
ถูกต้องแล้วครับ
อยากได้ทองก็ให้ซื้อเอาเด้อลูกเด้อ
จ้าครับนี่เงินซื้อแล้วครับครับครับ
ให้ลูกหลานให้ลูกเต้านี่มีความสุขความเจริญร่ำรวยอยู่รอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บจากมื้อนี้ไปอย่าเจ็บอย่าจน พรใดเลิศพรใดเป็นอันประเสริฐก็จงเป็นของมานาไส้แล้วก็ครอบครัว ร่ำร่ำรวยๆอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรง รวยรวยรวยโจเฮงเฮงเฮงปังปังปัง
Happy
Birthday to you.
เอาเนี่ยเอาข้อให้ลูกชายไปดิข้อลูกชายไปเสื้อไฟลูกชาย
เสื้อไผ่อีกแล้วเสื้อไผ่ซ้ำซ้อนครับ
เอาอันเป็นหยังสันนี่เอาสะไพสะไพ
อีกด้านหนึงแม่อีกด้านหนึงแม่
สายจวดพะนะ โอ๊ย
มีหอดสะไพ
แม่มันตื่นเต้นผู้เป็นแม่ตื่นเต้นนะครับพี่น้อง
สะไผ่สะไผ่ คอยกัน เอามันแม่ทางบ่ละลูก
ติดแล้วครับติดแล้ว
แม่นครับ
เอาสะไผ่ลูกไส้
แม่ซับไผ่ลูกไส้ครับตัวเธอหน่อยครับ
โอ้ มีโมเมนต์นี้คือกันเด้ โอ้ขอบคุณคุณแม่หลายๆครับ
โอเคโอเคเอา
ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง
แต่ว่ามือ
อยู่กับลูกกับเต้าตลอดไปเด้อ เอามีความสุขกันสุขสุขคน
แต่ว่ามือนี่ว่าสิเสื้อไผ่ลูกไส้ว่าจะเอาเค้กน้องเค้กมาแม่พูดเอาเค้กมาส่งใช่ล่ะแม่ถามมึงค่ะเค้กเลยบ่ได้เสื้อไผ่ลูกเลยเค้ก
โอ้เงือดอยู่
โอ้ยเนาะไม่การ
เอามีดมาบัดนี้เอามีดมาแจกตัวมีดมาปาดแล้วก็
เปิดไผ่
เอาขอให้มีความสุขกันสุขสุขคนนะครับ
แจก เอา ทุกๆคนให้มีความสุข
ถือว่า วันเกิดก็เป็นวันเจ็บของแม่ก็บ่มีหยังหลายดอกอะ
วันเจ็บของแม่วันเกิดของลูก
ก็สิตอบแทนแม่ด้วยความรักความห่วงใยอยู่ตลอดเวลา
เอา
นะครับ
อยู่เย็นเป็นสุขสุขสุขคนและลูกเต่าทุกคนก็ได้เอา
ลูกคนนี้ก็สิ รักแม่ตลอดไปครับผม
โอเคโอเคเอา
ขอบคุณมากครับ
สว ด เอามีดมาบัดนี้เอามีดมาปาดแจกกัน
เสียออก เสียออกกินเค้กกินเพิ่งกันไป
จานมา
ครับ
ตัดตัดคุณตัดอะไรแรกกันเนี่ย
เปลี่ยนเป็นนั่น นั่นก่อน เปลี่ยนเป็นแบงค์พันได้บ่เนี่ย เอา ขอบคุณกำลังใจ เอาพี่น้องครับ ขอบคุณที่แฟนครับ ที่ นี่คือนะครับเค้กแล้วก็กำลังใจนะครับที่มอบให้
ของพี่สาวที่ไหนนะอันนี้พี่สาว
ของพี่สาวจากฟินแลนด์ครับ พี่จบา
ค่ะ
เอาให้กำลังใจครับ
อันนี้นะคะ
ของขวัญวันเกิดอันนี้ก็ของคุณแม่ติ
ใช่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 
เสื้อไผ่ติ เอาขอบคุณมาไล่เสื้อไผ่จากคุณแม่บ่
ครับผม
เอา ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณกำลังใจจากเซียว จาก
จะกินเค้กก่อนนะ
พี่น้องบริวาร ขอบคุณ
กินเค้กก่อนนะ
นะครับ
กินเค้กก่อนนะคะ
กินเค้กก่อนครับ
ครอบครัว ที่มาเป็นกำลังใจให้มื้อนี้ก้อนพิรดีกับลูกสาว กับพี่ชายสุพลเองสายจวด
ครับผมขอบคุณมากครับ
กับพี่สาวจอยซอยจุลูกชายเสียออก